ใช่
เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
ทำไมอะคะ
ตกใจดิ
เอาขอโทษสิ
ขอโทษเขา
ขอโทษค่ะ
เออ sorry I'm sorry เด็กพี่น้องกำลังเล่นกุ้งแม่น้ำกันอย่างเมามัน
กุ้งยักษ์มาหาฉันที
เบาๆเบาๆเบา
เบาสุดแล้วแต่มันอยู่เฉยๆอะ
ๆมันตายหมดแล้วมั้ง
เพราะใครอะ
เพราะเด็กไง
เอา
ถ้ามันตกใจมันก็ตายสิ
นั่นไงนั่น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  เอาโอ้ยตักไม่ได้เลยตักแต่น้ำ
ตกใจหมดเลยเจ้าแมลงวันบ้า เข้ามา เด้ง
เอามือจับเลย
ไม่
ว้าวได้แล้ว โอเค
โอ้ตัวนี้ทำไมท้องมันส้ม
มีไข่มั้งลูก เป็นตัวเมียแน่เลย
ๆจะคืนน้ำ
หนูเห็นบ้านพี่ฟูก
เนี่ยมันก็ตายลูก
ฟูกว่าคนนั้นอะ ที่อยู่ในบ้านสีฟ้า แต่นั้นมีกุ้งตัวเมียกับตัวผู้
จับแล้ว
นั่นจับได้เห็นไหม
เอ้ย
เอาเอากล้าจับบ้างไหมลูกจับกุ้งดูบ้างไหม
จับหางห้ามจับตรง
เหมือนที่หนูกินกุ้งอะมันกุ้งตัวใหญ่หน่อย
อุ้ยอุ้ยมันเด้งอะพ่อ
ว้าย
มันเด้งมากอะ
ไม่เด้งเลย ว้าย ว้าย จับได้แล้วอ่ะ
จับเข้าปากเลยไหมอะ
ไอ้ เอามามา มาจับกัน มาจับกันตัว
บางตัวมันก็ตายนะเนี่ยบางตัวมันก็โดนทับตายเห็นไหม
ไหนใช่ไอตัวเล็กๆอะเนาะ
ตัวอื่น
สงสารมันจริงๆเลยใครเป็นทรยศมันเนี่ย
ก็พ่อไง
เราต้องอาจารย์ใหญ่เลยแบบจัง
สี่
ถึงมันจะอยู่อย่าง
พอแล้วลูกเก็บเอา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 เขาคืนลงน้ำได้ไหมลูกเดี๋ยวมันจะตายเดี๋ยวเขาตายเอา
ไม่มีน้ำเราไม่ตาย โอ้ยไหน
ดูความซนของเด็กนะครับ บ้านนี้ซนที่สุดในโลก ชอบแกล้งสัตว์ด้วยหรือเปล่า
ใช่หรือ
ถ้าไม่แกล้งก็เทเขาคือลงถังนี่ลูก
เราอยากเล่นด้วยต่างหากเราไม่ได้แกล้ง
มันไม่ใช่สลามมันลูก
ก็มันไม่ใช่สลามไง จิ้มฟินมากเลยค่ะเดี๋ยวอุ้ยแต่
อะไร
กุ้ง
กุ้ง
เรามาอยู่ด้วยกันนะ
แม่แขกมาแล้ว
กุ้งจับกุ้งได้ไหม เอาจับ จับเอ้ยเล่นจับว่า
จะอย่าไปกดแรงเดี๋ยวกัดแรงเดี๋ยวเขาตาย เดี๋ยวแบนหมดไม่ได้กินกัน
นี่
ตัวจริงเหรอ ตัวจริงเลย
นี่พี่จับได้สามตัว
ก็จับได้
เฮ้ย เก็บไว้ในนี้เก็บไว้ในนี้
เก็บ หืยจับได้แล้ว
พอแล้วพอแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ของเล่นนะกุ้งไม่ใช่ของเล่นนะลูก
ของเล่น
กุ้งเป็นของเล่น
เก็บได้อีกแค่ตัวเดียวก็เอา
มาเร็วมาเร็วมาเล่นกุ้ง
เออ
ต้องมีบ้านพี่วิ่งเลยแล้วโฟกแล้วโฟก เอ้ยต้องเอาเพิ่ม
โฟกล้มเจ็บไหม
เพิ่มกุ้งมา
งูเข่าน่าจะ
เดี๋ยวเขาตกใจหมดลูกพอแล้ว
ไหมอะแล้วใครจะไปกล้าวิ่งออกเห็นไหม
พี่ก็วิ่งผ่าน
สีแดงใช่ไหมคะ
พี่วิ่งผ่าน
มันก็เป็นพวกสองตา
จำไม่ได้
สีแดงเป็นเลือดหมูนะเว้ย
อีกตัวหนึ่งขอจับด้วย
จับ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 ตัวที่ตายแล้วกับตัวที่ไม่ตายพี่กล้าจับนะ
หน่วยกล้าตาย
เอามือจับเลยเอามือจับเลย
จับดิจับตรงหาง เขาให้จับตรงหางโฟกไม่งั้นถ้าเกิดจับตรงหัวมันมีกล้ามนะ
ถ้ามันเล่นตกใจหมดมันตายหมดนะลูกไม่ได้กินสดๆกันนะ
อุ้ยมีปลาด้วย
ปลาฉลาม
ไม่ใช่ เพิ่ม
ปิรันย่าต่างหาก
เฮ้ยจับได้ด้วยเหรอ
จับได้สิ
จับได้มันไม่กัด
จับได้ด้วย เว้ย หนังแข็งด้วย
ตบดิกล้ากล้ามใหญ่
อุ้ยตัวใหญ่อ่ะ
ใช่ตัวนี้กล้ามใหญ่
โอ้ดิตัวผู้เปล่า ตัวผู้แต่ที่ไหนตัวเมีย
ตัวเมียอยู่นี่ หยุดกล้าหยุดหยุด
จับได้ด้วย
จับจับหนวดกุ้งมันก็หลุดหรอก
อุ้ยตัวนั้นหนวดใหญ่
ใช่หรือสีเขียว
สีเขียว พี่จับหางมันดิ จับหางเหรอ หางไม่ได้พี่ก็จับปลาไหม
พี่พี่พี่
ไม่
ก็
พี่ก็
ก็จับ
ไหนเดียว พี่ก็จับปลาเลย
ทำอะไรแม่ทำอะไร
พอแล้วน้ำหกหมดเลยเทคืนได้แล้วพอแล้ว
เออ
ไม่ไม่มีกุ้งสักตัว
อ่ะพอแล้วลูก
ถังใหญ่มาแล้ว
ป๊าป๊าแหละทำเป็นหัวโจก แม่บอกให้ไปอาบน้ำไง ไปไปอาบน้ำกันหมดเลยไป
นี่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 